สวัสดีครับทุกคนคุณหลวงนิสสันครับวันนี้อยู่ที่โชว์รูมหนองแขมนะครับช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยผมที่หนองแขมเท่าไหร่นะครับเพราะว่าควงสองที่นะครับไปปุณณวิถีแล้วก็ไปหนองแขมนะครับน้ำมืดนิดหนึ่งโอเควันนี้ครับมาผมจะมีรถที่เตรียมส่งมอบที่สาขาหนองแขมนะครับจะเป็นเทอร่าอีกหนึ่งคันครับซึ่งเทอร่าคันข้างหลังนี้จะไม่ใช่รุ่นท็อปนะครับเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับเทอร่ารุ่น E ขับเคลื่อนสองล้อนะครับ ราคาเต็ม หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอย่างคันนี้ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ได้ส่วนลดแสนสามนะครับเพราะอุปกรณ์ตกแต่งนะครับซึ่งเดี๋ยวแต่งอะไรบ้างเดี๋ยวจะพาไปชมกันตอนนี้เทอร่ารุ่น E นะครับหมดแล้วเกือบทุกสียกเว้นถ้าใครยังหาสีขาวอยู่นะครับเทอร่ารุ่น E ยังพอหาสีขาวได้นะครับแต่ว่าสีอื่นเนี่ยไม่มีแล้วแต่คันสุดท้ายที่จะส่งมอบเนี่ยคันนี้แน่ๆของผมนะครับสีเทาสีเทานกพิราบนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ารุ่น E สเปคพื้นฐานมีอะไรบ้างที่แตกต่างกับรุ่นท็อปแต่ราคาเขาก็ต่างกันหลายแสนเหมือนกันนะครับเพียงพอต่อการใช้งานเพราะว่าเทอร่ารุ่นนี้ได้เครื่อง หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าเทอร์โบคู่อยู่แล้วแล้วก็ได้ทรง พี พี วี เจ็ดที่นั่งนะครับถ้าใครไม่เน้นออปชั่นอะไรมากเนี่ยรุ่นนี้ถือว่าคุ้มเลยจริงๆในส่วนของหน้าตานะครับรูปร่างหน้าตาภายนอกเนี่ยของตัวเทอร่ารุ่น E จะไม่ได้มีตกแต่งชุดอุปกรณ์ที่เป็นตัวมีในแพ็กเกจเพราะนั้นเนี่ยโฉมเขายังจะถูกตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับไม่ใช่สีดำนะกระจังน่องกระจังหน้าคิ้วไฟตัดหมอกเนี่ยจะเป็นสีโครเมียมนะครับรุ่นนี้ไม่ได้มีกล้องรอบทิศทางนะครับแต่ก็ยังถือว่าโอเคมีไฟตัดหมอกมองผ่านๆโดยรวมก็จะไม่ได้แตกต่างกับรุ่นที่เป็นรุ่นท็อปเท่าไหร่แม้กระทั่งตัวล้อแม็กนะครับก็เป็นล้อแม็กลายเดียวกัน บันไดข้างจะไม่ใช่สีดำเหมือนรุ่นสปอร์ตนะครับ รุ่นนี้อ่าติดตั้งฟิล์มไปแล้วนะครับตัวฟิล์มอ่าสี่สิบ หกสิบ แปดสิบนะครับไล่ไปเลยทีละบานนะครับก็ สว่างกลางมืด คิ้วกันสาดตกแต่งติดไปแล้วนะครับเป็นอยู่ในชุด Utility Package เป็นของแท้นะครับจะมีปั๊มนิสสันอยู่ตรงนี้นั่นเองกันสาดของแท้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวเบ้ามือกันรอยนะครับไอ้ตัวนี้ก็เป็นของแท้มีตาว่าเทอร่านะครับ ในส่วนของตัวรุ่น E เนี่ยเขาจะไม่ได้ดิสเบรกด้านหลังนั่นเองถ้ามองจากภายนอกนะครับแต่สังเกตด้านหลังจะเป็นดรัมเบรกอยู่ในขณะที่รุ่นที่เป็นรุ่น วี แอล รุ่นท็อปเนี่ยเขาจะได้ดิสเบรกสี่ล้อแล้วนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีบอกนิดนึงว่าเป็นรุ่น E นี่มีโลโก้ว่ารุ่น E ถ้ารุ่นอื่นก็จะมีแบบ วี แอล มี โฟร์ wheel แปะให้นะครับ แล้วก็ยังไม่ใช่ฝาท้ายไฟฟ้า เป็นยกเองครับนี่ ยกเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวชุดตกแต่ง Utility ก็จะมีในส่วนของตะข่ายกั้นสัมภาระนะครับถาดท้ายของแท้ติดไปให้ด้วย ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ถอยสี่จุดนะครับภายในจะเป็นเบาะผ้า ฮึบอ่าปิดฝาท้ายแบบนี้ มาดูภายใน คอนโซลนะครับก็จะไม่ได้มีการบุวัสดุบุนุ่มก็จะเป็นพลาสติกนะครับแล้วก็ในส่วนตัววิทยุเนี่ย ก็จะเป็นจอที่มันเล็กลงมาหน่อยแล้วก็มีกล้องถอยหลังหนึ่งตัวนะครับก็จะเป็นอันนี้ standard เลยแอร์เป็นระบบ manual นะหน้าตาคล้ายๆออโต้แต่ตัวนี้คือแอร์แบบ manual เกียร์ได้เจ็ด speed นะครับออโต้เจ็ด speed เหมือนกับรุ่นอื่นๆนะครับปุ่มพับเบาะไฟฟ้ามี แล้วก็ตัวเบาะจะเป็นเบาะผ้า หน้าตาแบบนี้เบาะผ้านะครับเบาะผ้าเบาะผ้าเบาะผ้า ของลูกค้านะครับก็อันนี้เรียกว่าเบาะผ้าใช้ไปก่อนก็ได้แล้วค่อยเปลี่ยนเบาะหนังภายหลังเพราะเบาะผ้าก็มีข้อดีคือมันไม่อมความร้อนนั่นเองในขณะที่เบาะหนังเนี่ย ถ้าเป็นหนังเทียมก็จะอมความร้อนนะครับหนังแท้ก็จะราคาสูงหน่อยก็ใช้ตัวนี้ให้คุ้มไปก่อนข้างๆก็เป็นผ้านะครับ ในส่วนของตัวออปชันที่เป็นจอเพดานก็คือจะไม่มีเหมือนรุ่นท็อปนะครับก็จะมีแค่ในส่วนของตัวช่องแอร์ให้เพราะฉะนั้นช่องแอร์ก็จะเป็นช่องแอร์ที่มีถึงผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ลักษณะเบาะอะไรถ้าไม่รับว่าวัสดุหุ้มที่เป็นหนังเนี่ยก็ลักษณะเบาะอะไรก็คือเหมือนกันเลยนะครับการพับบงพับเบาะก็คือเหมือนกัน แล้วก็มีตัวคิ้วบันไดสแตนเลสของแท้นะครับแบบนี้นะครับหน้าตาของแท้จะเป็นแบบนี้ ดูข้างหน้าก่อนให้ดูข้างหน้าด้วย นี่นะครับอันนี้จะเป็นของแท้ วัสดุคุณภาพมันก็จะดีกว่าแหละครับแล้วก็ดูอายุการใช้งานมันก็มีการรับประกันอะไรไปให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปลองสตาร์ทให้ดู ในส่วนของตัวหน้าจอแสดงผลอะไรอย่างเงี้ยครับรุ่นนี้ก็จะยังขาดอะไรไปก็ ในส่วนของตัวพวก cruise control ไม่มีนะครับเบาะไม่ใช่เบาะไฟฟ้า เบาะคนขับอะไรก็เป็นปรับ manual เลย เดี๋ยวลองดูหน้าจอ กุญแจกุญแจ หน้าจอ ที เอฟ ที ก็เป็นตรงนี้ด้านหน้าเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็หน้าจอไซส์ก็จะประมาณนี้ เมนูต่างๆก็จะมี ระบบเตือนก็คือมีในส่วนของตัวเตือนการชนด้านหน้านะครับตัวเบรกฉุกเฉินอันนี้ก็จะเป็นในส่วนตัว standard ที่มีแต่ว่าพวกจุดอับสายตา rear cross traffic radar อะไรพวกนี้ก็จะไม่มีระบบช่วยขับขี่นะก็คือมีเบรกฉุกเฉิน ตัวช่องทางนะครับอ๋อใช่โอเคมีเตือนคร่อมเลนด้วย <coughs> แต่ไม่มีตัวเตือนจุดอับสายตานั่นเองนะครับโอเค แล้วก็จะไม่มีในส่วนของตัว ไอตัววัดแรงดันลมยางใช่ อันนี้ก็จะมีแค่ตัว odometer แบบดูแค่องศาในการเอียงของรถนะครับก็เอาไปลุยได้แหละแต่ว่า มันก็ไม่ได้ขับสี่เนาะเพราะบางทีอุปสรรคในการไปก็จะได้ไปได้ไม่เต็มที่เหมือนเขา แล้วก็กระจกมองหลังไปแบบธรรมดานะครับไม่ใช่ตัว Intelligent Rear View Mirror เมนูหน้าจอก็จะประมาณนี้นะครับกล้องก็จะ ตั้งค่าได้แต่กดดูจะไม่เหมือนตัวรุ่นที่เป็นรุ่นท็อปที่มันกดคาเมราดูรอบคันได้นะครับนี่ก็คือถ้า เข้าเกียร์ถอยหลัง ก็จะมีภาพด้านหลังให้แบบนี้เท่านั้นเอง แล้วก็ในส่วนของตัว อย่างที่บอกครับเครื่องยนต์ได้เครื่องยนต์หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าไปแล้วนะครับก็ถือว่า เอาหนะใช้แล้วคุ้มค่ากับราคารถแล้วหนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นจากราคาหนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นนะครับก็จะลดลงไปเหลือหนึ่งล้าน นิดนิดล้านหกหมื่นเท่านั้นเองโดยประมาณนะครับได้ พี พี วี เจ็ดที่นั่งได้เครื่องหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าที่สมรรถนะสมรรถนะเมื่อเทียบกับราคาเงินที่จ่ายไปเนี่ยถือว่าคุ้มที่สุดในตลาด พี พี วี เอางี้ดีกว่า คันนี้ก็เตรียมส่งมอบนะครับช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นั่นเอง ขับก็ดูไม่ได้แตกต่างจากรุ่นท็อปเลย สปอยเลอร์ก็มีให้นะครับ ออปชั่นก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานถ้าเกิดเทียบว่าเดิมเราก็ไม่ได้เคยมีออปชั่นอะไรเยอะสำหรับคันเก่าเลยเราก็ถือว่าคันนี้ก็คุ้มค่าแล้วนั่นเอง สำหรับเทอร่ารุ่น E นะครับแคมเปญโปรโมชั่นมันก็จะอาจไม่ได้ลดเยอะเหมือนกับรุ่นที่เป็นรุ่นท็อปนะครับถ้าสำหรับตอนนี้คร่าวๆถ้าซื้อสดนะครับส่วนลดประมาณแสนสองจากไฟแนนซ์ได้ถึงแสนสามนะครับถ้าเป็นข้าราชการลดเพิ่มลูกค้าเก่าลดเพิ่มนะครับเจ้าของธุรกิจซื้อนามกิจการอะไรก็ลดเพิ่มนะครับเพราะนั้นนะแคมเปญแต่ละรุ่นก็ต่างกันไปแนะนำว่าให้ add ไลน์โทรสามโทรคุยกับผมก่อนดูก็ได้นะครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับก็จะเป็นคันสุดท้ายละของเทอร่ารุ่น E สีเทาที่จะส่งมอบนะครับตอนนี้ก็จะเหลือพวกรุ่นสปอร์ตที่เหลือเยอะหน่อยแล้วก็รุ่น โฟร์ Wheel ก็ยังพอมีเหลือบ้างนะครับยังเป็น Euro โฟร์ ทั้งหมดนะครับแล้วก็รถส่วนใหญ่ทุกรุ่นอาจจะผลิตปีสองศูนย์สองศูนย์สองสามทั้งนั้นเลยช่วงช่วงปลายปลายปีสองสี่เขาบังคับให้ผลิตยูโรห้าแล้วซึ่งเทอร่ายังไม่ผลิตยูโรห้านั่นเองนะครับก็ฝากไว้และพบกันใหม่ในคลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ